น้องนโมได้แต้ม
ขอหนึ่งช็อตแล้วกันนิวช็อตสวยๆนะนิว
หนึ่งศูนย์ออกคนอื่นได้แต้ม
หนุ่มสอกคำมึงยโสถิ่นมึงไอ้หนุ่มบอกสอกคำ
หนึ่งเท่า
อ๋อพี่พี่คนนั้นใช่ไหม
เออนั่น
เออที่ว่าเตะกับเชือดซันแบ็กใช่ไหม
เออตอนตอนหนึ่งแหละสอกคำมึงยโสนะเออ
ต่อสองหนึ่ง โอ้โหลูกนี้ออกมง
น้องนโมได้แต้ม
คำปัตยะดูเลย
ก็สวัสดีนะครับ นะครับ FC New Bar นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เรียกจะมาได้นิวบ้า
ดีมาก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 ทำดี
เชียร์นกเชียร์นกเจอมันครั้งแรกบอกว่าโอ้มึงบ้าจริงๆเลย
สองหนึ่ง
เตะเตะบ้าเลยเดี๋ยว
โอ้มันเตะโหดเนาะ เรียบร้อยครับแม่ไม่ธรรมดาครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
น้องนโมได้แต้ม
ฝากด้วยนะครับ
หายได้แล้ว
ฮะ
ยกรถชิบหายได้แล้ว
ล้นไม่ได้แล้ว
ห้ามล้นเนี่ย
หายแล้ว
ใช่
สามหนึ่ง
เอาหน่อยเอาหน่อยม่วงน้อย
สามต่อหนึ่งครับสวัสดีครับนะครับ FC เจ้านิวนะครับ
ๆเดี๋ยวเวลาเตะ
มาดูนี่ครับ นิวโอ้โห
คนอื่นได้แต้ม
นี่ครับ เลยรอบเลยนะครับลูกเตะ
แจ๋วแจ๋ว
น้องน่ารักนะครับ
สองสาม
สำหรับน้องนิวนะครับ น่ารักมากนะครับ
น่ารักน่ารักนิสัยดี
นิสัยดีครับเจ้า
เสียครับ
แต่เวลา
นิวนะครับ
ลำเส้น
แต่เวลาเตะเขาจะบอกว่าผมขอบ้านะ
น้องนโมได้แต้ม
ฮะ
ผมขอบ้านะ
เออ
เออ
คือเวลาก่อนจะเตะเนี่ยถ้าเขาจะออกคำพูดจริงๆเขาจะบอกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตบาร์นะครับเขาบอกอย่างนี้นะอะก็ให้สิทธิ์เขาเต็มที่นะครับวันนี้นะครับ
สี่สอง
จริงๆแล้วผมไม่ได้บ้า
จริงๆเขาไม่ได้บ้านะเขาบอกว่าอ่ามาดูเกมเตะของเจ้านิวนิวโอ้โห
คนอื่นได้แต้ม
นะครับ ใส่เต็มข้อนะครับ นี่นะครับฉายานิวบ้านะครับ นี่เสื้อใส่เสื้อครูกล้องด้วย
สามสี่
ช็อตเด็ดตะกร้อต้องให้แล้วใช่ไหมล้านวิวเนาะ
เออ ใช่
เออ
น้องนโมได้แต้ม
ล้านวิวนะครับในคลิปช็อต
กูกล้องให้เสื้อด้วย
<laughs>
อ่าใส่เขาเสียคู่กล้องเอาไปแปลงร่างกันด้วยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวให้ให้ขออนุญาตบ้าง
ห้าสาม
ห้าต่อสามครับ โอ้โห ยกสวยครับ ง่ายไปครับลูกนี้โดนเกี่ยวครับ ล้นมา เอายังอยู่ครับ
เสียลูกอ้อม
อ้อมนะครับ
น้องนโมได้แต้ม
เอาไหมเอาไหม
ต้องบ้านแล้วแหละ นิว
ต้องบ้าแล้วนะต้องบ้าแล้ว
นิวต้องบ้านแล้วแหละ
หกสาม
เฮ้ยบอลบอลบอลปิดปิดปิดไอ้รถแดนมาบอลไปปิดรถเร็วหมอแบตเบิร์ดไป
เอ อ
คนอื่นได้
ต้องบ้า
ปิด
แต้ม
แล้วน้องต้องบ้าแล้ว
รถให้มันแน่นประตูน่ะ แบตเบิร์ดได้อยู่เลย
เออ ขออนุญาตบ้าแล้ว
ขออนุญาตบานะครับ
เอา ลุย
สี่หก
สี่ต่อหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ามงครับ โอ้โห ยกสวยครับ นี่นะครับโอ้โห
น้องนโมได้แต้ม
ขาเตะนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับสำหรับน้องนะครับ น่าจะเป็นน้องที่บ้านนะครับของเจ้ามงนะครับเจ้ามงอยู่เป็นคนมุกดาหารเนาะ
โยมง โอ้โห
เจ็ดสี่
มีโน่ส้มกับโน่น้ำผึ้งพี่
หึ
ครับ
อันไหนก็ได้
เอา
ครับ
แต่
ไหนก็ได้
เมนูเด็ดเอา
ครับผม
เออเด็ดเอา
โอ้ครับผมครับ
โอ้มี
และคนอื่นได้แต้ม
ครับ
เผื่อเสียงเสียงใสเสียงใส
ครับผม
ใช่ไหม
ครับผมก็ยังมีเกมแล้วล่ะ
เสียงใสเสียงใส
ให้ให้ไลฟ์มั้ยนี่
อะไรครับ
คู่เอกให้ไลฟ์มั้ยนี่
ห้าเจ็ด
สบายแล้วสบายแล้ว
สบายแล้ว
นะเมียเมียมาดู
โมแมนไหนว่าได้เตะครับ
เมียเมียเข้ามาดูอยู่รอบแรกช่วงแรกๆเมียเข้ามาดู
น้องนโมได้แต้ม
ใช่ไหม
เอ้ยให้มาดูเพราะว่าให้ให้ลูกดูด้วย ลูกสาวดูด้วย มันชอบมาดู แต่ว่ามันไกลเลยมาไม่ได้
อ๋อ
เขาไม่ดูแล้ว
นี่ผมผมไลฟ์ในเพจเก่า เอ้ยเพจเก่าผม
เพจเขาให้ครอบครัวดูด้วย อืมทำอะไรทำเพื่อครอบครัวไป
การมองเห็นมันยังน้อยอยู่
แปดห้า
ถูกต้องแล้วเยี่ยม
สวัสดีเจ้าจอร์ดครับ มาครับ โอ้โห แทงแล้ว แม่
น้องนโมได้แต้ม
โอ้ย
ลูกชอบเจ้านิวนะครับลูกเนี้ยเดี๋ยวยังนะนี่ยังนะนี่ยังไม่ออกนะนี่
เก้า
ยังไม่ขออนุญาตบ้าเลย
ห้า
ขออนุญาตบ้านเลยตัวนี้
เอาให้รู้จักครับ นี่ครับมาแล้วครับ
น้องเอได้แต้ม
เริ่มแล้วครับสำหรับเจ้านิว
ย่างยิ่งมีบอกกันไหม
หกเก้า
ครับรถติดผู้หน่อย
น้องนโมได้แต้ม
หึมาเจอกันเองเหรอ
เออที่สองมอง
อ๋อ คืออย่างนี้เจอกัน
สิบ
เฮ้ยไม่เป็นไร
หก
ใสเบบี
ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดพลาดปั๊บก็มีสิทธิ์กลับเข้ารอบชิง
เบบี ใช่
น้องนโมได้แต้มเส้นหลังครับ เปลี่ยนแดน
เพราะสามต่อหนึ่งเข้ารอบชิงคือคือเขาหกแล้วมัน
สวัสดีนะครับพี่เต้ยร้อยเอ็ดนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝากด้วยนะครับนะครับ
ไปไล่ไป ไอ้บ่เคยหวังว่าเขารอบสี่รอบอย่างนี้ไอ้เบิ่งไปที่ละสอบที่ละสอบกันมันอาจสิพลาดได้ทุกมันอาจสิพลาดได้ทุกอย่างไอ้สิบ่มีไอ้บ่บ่มี
ใช่ ใช่ เฮ้ย
เห็นทีม
เบบี
ตอนทีมเก่งก็สร้างในไอ้สิบ่มองขาดว่า
ไม่ต้องไปถามถึงเรื่องนั้นคือเรามาสู้สู้เอาให้เอาให้เต็มที่
แน่นั้นเลย แต่ว่า เตะไปทีละแมตช์เล่นเต็มที่ไปทีละแมตช์ทีละแมตช์ทีละแมตช์เจอไปซะใส่รถ
ใส่เต็มที่ ถ้าเราชนะเนี่ยเราเก่งเลยล่ะ
ใช่ จะมาถามก่อน
แม่นเล่นไปทีละแมตช์
เออ
ไม่นี่ไม่ต้องนี่เลย
ทีละแมตช์ บ่ต้อง
เราเป็น
สองครับ
อัด
รองเขา
ไม่ต้องมองบ่ต้องมองในรอบนั้นรอบนี้เตะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
สิบเอ็ด หก
ปักเข้าไปอย่างเดียว ปักเข้าไป
บ่แพ้ก็ได้แชมป์จบจนนอนงาน
ไม่ได้คิดว่ารอบไหนเราเตะอย่างเดียวเลย
แทงให้รู้จักครับเจ้านิวโอ้โห
บ่แพ้ได้แชมป์เลยครับ 100% ใช่ไหมพี่
คนอื่นได้แต้ม
ครับ
ถ้าไม่แพ้เนี่ยได้แชมป์100%
โอ้โห ยก
เออมันต้องมีเสมอล่ะที่มันบ่แพ้จักทีมเลย
แทงเข้าหัวนะครับยิงเข้าหัวนะครับ
มันต้องมีมื้อนั้น
เออ
มันต้องมีแต่ว่าแพ้มันก็เรื่องมันต้องมี
ต้องมีมีต้องมี
ใช่
เจ็ดสิบเอ็ด
แล้วขนาดคนเรายังมีหัวดำเนาะ
ไม่ใช่
น้องนโมได้แต้ม
เพราะมันเป็นไปได้หมดแปลร่างข้ามฟรีนะน้องต้องเข้าใจว่าแปลร่างข้ามฟรี
เห็นไหมความเป็นไปได้ยังนี่เลยเมื่อคู่เมื่อกี้เห็นไหม
อืม
นั่นแหละ
แปลร่างข้ามฟรีแต้มฟรีด้วย
สิบสองเจ็ด
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
เราไปเมื่อกี้ F16 เป็นไงล่ะเรียบร้อยไหม
ฟรีฟรีก็
เออ
ฟรีก็มี
มี
โอ้โห
สองสอง
มีหมดเออ
ล้นครับ
ก็มีออกได้หมด
ล้นมากเลยนะครับเจ้าโม่งครับ
เหมือนผมใช่ไหมพี่
เออ
ฟุกบ่อยจะตาย
ใช่ใช่ไง
หยอดนะครับลูกนี้โอ้
น้องนโมได้แต้ม
เป็นไปได้หมด
โหต่อหน้าต่อตาเลยนะครับเจ้าโม่ง
นะเมื่อก่อน
เป็นไงล่ะ
ฟุกบ่อยจัดนะ แต่ว่าร่างกายไม่ค่อยได้
ไปพัก
สิบสามเจ็ด
ไปเองหน่อยให้มันเอาหน่อยมันไม่เอาเลยอะ
บักตะกร้อล้นตลอดเลยมอง
คนอื่นได้แต้ม
มันล้น
มันเล่นใจร้อน
แปดสิบสาม
ปัด กาแฟมาสามแก้วจะบ่ดีดแล้วไปยังจิบอลไอ้จิบ่สักกะซิวยังสิดิบอลฮะ
เออเกี่ยวอะไรแล้ว
โอ้โหยกสวยครับ
เสียหลังตะข่าย
โอ้โห
โอ
น้องนโมได้แต้ม
้ ย
มงขึ้นเล่นบ่ได้วะ FC โมงนะครับโมง
เฮ้ยเกี่ยวแล้วเว้ยเฮ้ยเกี่ยวแล้วเว้ยยูบ้าเกี่ยวแล้วเว้ย
สิบสี่แปด
สิบสี่ต่อแปดครับ
เอาเตะเร็ว
โอ
คนอื่นได้แต้ม
้ย ก็มันเตะง่ายนะลูกนี้
มันเตะง่ายคนยกยากพี่
แต่ หึใช่ไหม
มันเตะง่ายคนยกยากพี่
ยากอยู่บอก
โอ้แท่งของหัวเนาะใครจะแม่นขนาดนั้น บางลูกมันเปิดไม่ได้ไหมบางลูกมันเปิดกระสอบไหมมันไม่ได้เปิดสวยทุกลูกไหมบางลูกอะ
อืม
ถ้าลูกสวยเนี่ยเขาถึงจะแทงกันดิ
ผมมันยกตั้งสี่ผมว่า ผมหมักแล้วอีกสี่ทำบอกบอลเลยนะ
เก้าสิบสี่
โอ้ นั่งพี่กับลำกันนั่งพี่แล้ววันเนี้ย
อู้ทางนี้เอากันแล้ว
แล้วก็รอเตะรอบสิบสองแป๊บนึงรอบสิบสอง
ปีนท้อง
โอ้โหเตดีครับ
น้องนโมได้แต้ม
ไม่เขาเตะรอบเข้ารอบของครับไล่สดให้ไล่สดหรอ
สิบห้าเก้า
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะที่เข้ามารับชมนะครับ
สุได้สุได้เด้อมงเด้อสุได้เด้อล่ะ
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์วันนี้นะครับ
เดี๋ยวเขา
ที่ส่งเข้าประกวดเนาะวันนี้สองทีมนะครับ
คนอื่นได้แต้ม
เข้ารอบแล้ว ในรอบหกทีมแล้วหนึ่งทีมนะครับ ของของตัวทีม A ทีม
ว่า
B ทีม A นะครับอู่ช่างนนท์
ดูก้อนไหม
A นะครับ
ดูก้อนไหม
อู่ช่างนนท์สิบรอซิ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้รายการนี้นะครับ
สิบ สิบห้า
ดูก้อนไหมลูก
สิบต่อสิบห้าครับ
ดูก้อนไหมแม่เปิดให้ดูก้อนเด้
อือหือระวังด้วย ระวัง
แม่เปิดให้ดูก้อนเด้
โอ้โหยกดีมากครับ
น้องนโมได้แต้ม
เออตัวยกซีสเกตนะครับ
ยกได้ปะ สุดยอดดีๆนะ
ฮะ
น้อยน้อยน้อย
ยกดีมากครับ
สิบหก
เองเลย
เล็กแต่แจ๋วนะครับ
สิบ
ฝีมือ
เอาก็เราเห็นเห็นตั้งแต่งานปลาดมครั้งแรกเนาะ
ก็ฝีมือไง
อ่า
เอา
โอ้ยความเก่าของเจ้า
คนอื่นได้แต้ม
นิวนะครับ น้องบอกให้ใส่ชื่อนิวบ้าเลยนะครับ
สิบเอ็ดสิบหก
ก็เลยจัดให้นะครับสำหรับน้องนิว
ฝีมือ ซ้ายขวานิ่ง
โอ้โห ยกดีมากครับ เอาพลาดแล้วนะครับ
คนเอได้แต้ม
บอกบอกไป train หน่อย
แต่ก่อนโยนจำ
train หน่อยให้ใจเย็นไปบอลเอ็มไปบอกให้เขาใจเย็นหน่อยบอกงี้ใจเย็นไม่ต้องรีบอะไร
ก่อนสำไห่ไว้เนาะ
สิบสองสิบหก
เงี้ย สิบสองต่อสิบหกครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้าโม่งครับเอาหนึ่งครับ
คุณแม่โยงตะกร้อสำไห่ไว้ไหม
ยกสวยครับ เออ
น้องนโมได้แต้ม
สุดยอดตัวนี้เขาชอบมากเลยเนี่ย
เตะดีครับ ยกดีครับ
โยงตะกร้อดีเอ๊ะก็ดีแล้วในไม่แรก
ก็ไม่ธรรมดาสวัสดีคุณวรพงศ์นะครับปทุมเมธนะครับปทุมเมธนะครับ
สิบเจ็ดสิบสอง
ก็ สิบเจ็ดต่อสิบสองครับ เจ้านิวเปิดดีครับ เจ้ามงยกสวย อย่างนี้
คนอื่นได้แต้ม
เรียบร้อยนะครับ เจ้านิว
นิวตีนระเบิด
นิวจะได้ออกรายรายการแบบเต็มตัวนะครับ รายการใหญ่นะครับฝากด้วยนะครับ
ของครับ
ปลายปีนี้นะครับ จัดแน่นอนครับ อยู่ที่
สิบสามสิบเจ็ด
สนามจัดแน่นอนครับ อยู่ที่เมืองสวงนะครับ สายเถื่อนนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากครับเจ้าโมง
น้องนโมได้แต้ม
เอ้ แปรกินเลย <laughs> แปรกินเลย
อยากกินแล้ว
เอ้ไม่ธรรมดาถือว่าทำได้
สิบแปดสิบสาม
สิบแปดต่อสิบสามครับ เจ้านิวช็อตนี้ได้เปล่าไต้หัวโอ้โห
คนอื่นได้แต้ม
สวยมากครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นอู่ช่างนนท์นะครับ พบนะครับ อ่า
สิบสี่สิบแปด
สอมีสุรานะครับ อย่างเช่นพี่ตัวเล็กเนาะพี่ตัวเล็กก็อยู่นี่เนาะกับเจ้าบิวทอ
น้องนโมได้แต้ม
บิวบิวทอหรือทอบอ
ทบ
บิวนี่ทอบอ
ทบทหาร
แต่แต่ F16 นี่ทอ
ทอทหารเรือ
อ๋อฮะ
ทออาหารอากาศ
เออว่าเนี่ย
โทษที
เออ
สิบเก้าสิบสี่
สิบเก้าต่อสิบสี่ครับ
ตลอ
อู่ช้างนนท์นะครับคู่ต่อไปนะครับ ในรอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ โอ้โห
น้องนโมได้แต้ม
โอ้โห เกมนะครับ เกมยัง ยัง อ๋อ ยังยังไม่เกมเนาะนะครับ
เต็มตัวเกม
สกอร์แกมเตลเกม
ยี่สิบสิบสี่
ยี่สิบต่อสิบสี่ครับ ก็ถือว่าห่างนะครับ โอ้โหโชว์เขา
เฮ้ย
เกี่ยวด้วยเหรอมามา
เขาครบรอบอ่ะไม่ได้
เจอใครเจอใครไม่ใช่นิ
เขา
น้องนโมได้แต้มยี่สิบเอ็ดสิบสี่เกมนักกีฬาเส้นหลังครับ
วบ้าโอ้โห
แม่นิวบ้า
เออเขาครบรอบ
สรุปผลการแข่งขันทีมน้องนโมฝ่ายชนะคะแนน 21 14 นักกีฬาสัมผัสมือครับ
เขาเต็มรอบนะ นิว เดี๋ยวขอนะครับ ตัดการถ่ายทอดสดไปก่อนนะครับคู่ต่อไปเป็นอู่ช่างนนท์นะครับพบ.